นี่ครับเพื่อนๆครับผม ก็ถ้าจะมาขึ้นรถไฟสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีมีนบุรีนะครับผม ถ้านั่งรถมาจาก แยกลำสาลีนะครับก็จะมาลงตรงข้ามไทยวัสดุนะครับแต่ว่าบอกว่ามืดเลยครับถ้าใจไม่ถึงนะครับ นะฮะต้องเดินข้ามมาครับแต่ว่าถ้าเดินไปฝั่งนู้นเราก็จะมีสะพานข้ามนะครับ นี่ฮะถ้ามาจากหนองจอกนะครับ หนองจอกเนาะหนองจอกนี้ไปขึ้นมีนบุรีขึ้นจตุจักร2ได้เลยครับ แต่ว่าถ้าคนอยู่แถว สุขาภิบาล3อย่างเงี้ยครับผม แถวแถวแยกมิตรทีนอะไรอย่างเงี้ยที่จะมาขึ้น รถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีมีนบุรีนะครับก็ต้องนั่งรถเมล์มานะครับลง ตรงข้ามไทยวัสดุนะครับแล้วก็เดินข้ามสะพานนะครับเนี่ยถ้าเดินข้ามสะพานก็จะสว่างนะครับผม นะฮะ ก็มีพี่ผู้หญิงนะครับที่ลงรถพร้อมผมนะครับแล้วก็เดินไปก่อนนะครับแต่ว่าถามว่าก็มืดมากเลยครับแนะนำนะครับถ้ามาจาก สามแยกมิตรทีนหรือว่ามาจาก สุขาภิบาล3นะครับผมแนะนำให้เดินย้อนไปขึ้นสะพานนะครับผมก็จะสว่างขึ้นครับ มี168มี519อะไรอย่างเงี้ย514นะครับ แล้วก็ไปขึ้นที่ จตุจักร2เลยนะครับไม่ต้องลงตรงนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าจะไม่ปลอดภัยครับผม นะฮะ ก็ เริ่มวิ่งแล้วครับ ครับผมก็แนะนำให้ไป จตุจักร2สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีจตุจักร2นะครับตรงตลาดมินเนาะครับผมตรงนี้อาจจะมีความเสี่ยงนะครับผมแนะนำไปตรงนั้นดีกว่า เที่ยวแรกตอนนี้ก็6 โมงอยู่นะครับ ก็เปิดให้ประชาชนใช้ฟรีนะครับก็เชิงพาณิชย์น่าจะอีกสักเดือนหนึ่งนะครับ6 โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะครับเพื่อนๆตอนนี้ ก็6 โมงตรงเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับ ออกมาทำคลิปนี้ช้ามากเลยครับ ไม่ทันรถเลย ขบวนถัดไป ครับผม ขบวนที่2 20 นาทีขบวนที่3 29 นาทีอะไรประมาณนี้ฮะ เนี่ยมีเวลาบอกด้วยครับ ขบวนถัดไป16 นาทีที่2 19 นาทีขบวนที่3 28 นาทีครับประมาณนี้ เที่ยวแรกออกไปแล้ว6 โมงเมื่อกี้ครับผม นี่ครับเพื่อนๆก็เป็นบรรยากาศในสถานี มีนบุรีนะครับผม ตอนเช้าเลยครับผมนี่ครับอากาศดีมากครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงนิดๆครับ ก็บรรยากาศหน้าหนาวครับก็สว่างช้าหน่อยนึงครับ นี่ฮะ รถ ก็เริ่มขบวนต่อไปก็เริ่มมาแล้วฮะ ตรงนู้นเป็น ที่จอดรถนะครับจอดรถของรถไฟเนี่ยฮะรถไฟก็จะเริ่มขับเข้ามา เนี่ยที่เห็นนะฮะเริ่มขับเข้ามาขบวนต่อไปเนาะ นี่ฮะขบวนต่อไปครับผม